สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเนาะ พบปะกันอีกแล้วกับสองน้องเดือนพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กะ ออกมาหลินอยู่บ้านโนนสูง อ้าวไก่ปะ
มันสิบ่หนาวอืม
<laughs> ผู้เอาทุนไปทางไหน
มันอะไร การ
เอามันออกนอกก่อนบ่ซะ
เป็นได้บ่เนี่ย ตีแข็งมันบ่
น้ำเนี่ยน้ำออกก่อน
เป็นยังไง
กูเอาไปไหวแจ้นะเอาไปไหวแจ้ทางหลังจ้ะนะฮะกับบสีไปทางนั้น น้ำมันค่าน้ำ มันค่านะน้ำนะ
เออ
<laughs> น้ำน้ำเพิ่นบ่เห็นพลอยบัง
บอกก็ได้ว่าอันน้ำอันนี้ไล่มาใส่มันบ่ได้คิดว่าน้ำตัวนี้
ไก่มันขาวมากพี่น้องเอ้ย อัดบ่แจบ มันก็มาขี่ขี่ต้องทำความสะอาดออกพี่น้องเลย มุ้ยไฟอยู่ ไฟก็ไปเบิ่งไม่เถาเบิด อยู่แต่พอเท้าบ่อย
เออเพื่อนปุ๋ยมือมาจากอันเมื่อแล้ว
เมื่อแต่ว่าไปจังไง แล้วเกิดมาน้องแต่บ่ ไก่ สภาพไก่ ทำความสะอาดกับป้ามวยพี่น้องเลย
สบายดีป่าลุง
ภาพประสาทประคมก็ขอโทษขออภัยเนาะ
แบบชอง จุดมาแล้วเธอหนึ่ง
ตัวมวยน่ะขึ้นมาเลยเธอหนึ่ง
แล้วเมื่อเขาได้ออกกำลังกาย
ข้าเมื่อเพิ่นย่างเมื่อพี่น้องเพิ่นออกกำลังกาย สามีเพิ่นว่าให้เพิ่นออกกำลังกายแน่ว่าซั่น ลูกยังสิแข็งแรง แม่นบ่ปะ
แบบนี้ แม่นเพิ่นคิดกันหรือบ่
หรือว่าขอยคิดไปเองบ่อ้าวปัดไปไกล มาหลินไม่มาหลินมากินมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเฮากะ เห็นหม่องได้มันเปื้อนมันยังเฮากะเห็ดไปเนาะปะ เดี๋ยวสิมาดราม่าว่า จังได แนวนั้นแนวนี้หั้นนะแนวบ่ดี <coughs> เพิ่นก็บ่ได้บอกให้เฮาเฮ็ดดอกพี่น้องแต่เฮาก็เฮ็ดเองเฮา ปกติเราก็สิล้างเองเรา เราเห็นมันเปื้อนเฮาก็ล้าง ถามแม่น้องมินนี่พี่น้องเอ้ยแม่น้องมินนี่เอาสิลงมาลาบเทา ป้ามวยเพิ่นก็เลือกเทาแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ มามาทีหลัง
เข้าแม่บุญหลอดไปเอาเสา
เราอย่าบุญรอดไปเอา <coughs> เพิ่นว่าเอาเด้เพิ่นว่าก็มันไม่เท่ามินบ่หรือไม่เท่าเท่นแหละ แล้วเท่าแทบมาให้ว่าซั่น ไม่เท่าว่าเมื่อคืนนี่ ตะกี้เราก็ไม่เท่ามินว่า สิไปเอาอยู่อันน้องทิศบรรนุสุภูผู้ได้ป่าเมื่อนี้นะ น้องไม่มีว่าซั่นจักผู้ใดแล้วเขาก็บ่จัก ไม่เท่าเราฮู้จัก คนบ่ค่อยอยู่มีแต่ไก่เขามาอยู่ กะสิหกกะสิเปื้อนในจักหน่อย
ขั้นเข่งไปหนาเลยนะ หนังสือ
น้ำถือแขนละคัน
เข่ง
ถือแข้ง
เหยียบเงาเนาะใครก็ไปเหยียบไปเหยียบมัน
อืม เงาหลังสีเขียวเงียบเงา อยู่แต่ปะเถาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นอนอยู่เปอยู่กกม่วงพู หลังจากล้างอันนี้แล้วเขาก็สิไปเตรียมเครื่องลาบเทาถาแม่น้องมินนี่ เนาะปะ
แม่น
มากับปะมวยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะมีอีหยังหรอกเข่งหนักทอง แต่ว่ามีแต่มาต่อยต่อยไปจ้ะ
มะเขือไหนเด้มีอยู่ว่ามะเขือในสวน ผักบงก็บ่มี อยู่อันเออแป้วผักอันนั้นเด้ยเด้อยู่เฮือนนั้นอยู่เที่ยงหน้าเจดำ ผักแป้นผักอันแพ้วเนี่ยปะ หลังจากล้างทำความสะอาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สิลงไปขอผักอยู่เที่ยงหน้าเจดำ ไปหาขอผักมาใส่ลาบเทาพี่น้องเอ้ยจะสิได้ผักยังแหน่เนาะ ไปเบิ่งนำกันอยู่พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ป้าต้องสาระเลี้ยงงัวอยู่พุ่นเลี้ยงควาย ทั้งงัวทั้งควาย เยอะจังเลย เอามาเขียบมันบ่สุกติ นั่นแหละ ลอยกินมาเขียบ <laughs> ลงมาคอพักอยู่ เตียงนาจะเจดำเรียบร้อยพี่น้องเลย
ได้มันกินดำ
ผักหอม ผักหอมแพรว แล้วก็ลากผักบงผลผักบงห้ากระปูของลากเอาอย่าปากดังเลยพี่น้อง
เขาใคร
พอจะใครนะจริงๆอยู่พี่ก็มีเฮาก็ลืม
เขาอยากหลักของเขา
อืม แล้วก็ป้ามวยก็ลากเอาหมากเอ็นทีผลพร้อมพี่น้องเลยหมากพางค่ะแหละ พี่น้องเดือนน่ะบ่ได้เอาพี่น้อง
กินซื่อๆ
กินก็บ่ได้กินเอาก็บ่ได้เอา
คลิปสิแม่
<laughs> เอาแต่ปลามวยอย่าว่ากันนะพี่น้องคนทองคนใส <laughs> บอกอย่าออกพี่น้องไอ้คอเรียบร้อยเลยอยู่พี่ก็ไล่มาค้างแล้วปะ ก็สิไปหลับเท่าพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เพราะว่า แม่น้องมินนี่โทรสั่งด่วน เปิดถากินว่าสั่นเราก็สิไปจัดการพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เตรียมลาบเท่าพี่น้องเอ้ย ซอย มีผักบงแล้วก็ ผักแพรวมะถั่วหัวซีไข่พี่น้องแล้วก็มะเขือคืนมะแข้ง ทางนั้นกำลังต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยกับต้มหอย สิใส่หัวหอยน้ำพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บมื้อนี้ ฝีมือป้ามวยพี่น้อง กำลังตำกิโล
ทำสิหรอ จอย
ตำกิโลใส่พี่น้องเอ้ย มันแตกบ่
เอาหมอที่เราอยาก
อิหยัง เตรียมหลับเท่าพี่น้องเลยเมื่อกี้เนี่ยบ่าวตาเพิ่นเอาปลามา ปลาบอกเขาตู้เย็นมาไม่เท่า ปลานิ่น
เจียว เจียวน้ำไผ่เด้
ทางนั้นก็พอทางนี้ก็ยังปอก
ไหนเลย เนาะ
แต่ แต่อยาก
เดี๋ยว
<laughs>
จ้าไป สอบหนึ่ง
กำลังจีบหัวหอยพี่น้องเอ้ย นี่ หัวหอยก็มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะแต่สะอ่อน
สมกับหน่วย
หน่วยก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆหัวก็มีแต่หัวใหญ่ๆ ให้แม่น้องมินนี่โซ่ฝีมือเองพี่น้องเอ้ย
เอา
เท่าก็ลวกเรียบร้อย
นี่พี่น้อง
ของก็เตรียมเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง
แม่คั่วแบบรีบๆนะพี่น้อง
โลกเก็บ หิวแห้ง
จิ้มหัวหอยพี่น้องเอ้ย จิ้มแล้วก็ล้างซะก่อนเนาะเพราะว่าอย่ามันแยะเนาะปะ
เพราะว่าห้อยงมขึ้นมาสดๆแม่นบ่
แม่นบ่ตาเพิ่นว่าเอามาสดๆเพิ่นว่าหอยบ่ทันได้แช่
เฉพาะหัวมันจะใหญ่แห้งเนาะ ถ้าเลยลงนะ
เอามาเฮาก็ต้มเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยนี่คือสิเน่า
รสชาติมันเป็นเม็ดๆเลยนะ
หัวขาด โอ้ยเดี๋ยวของสดๆมาใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ลาบเทาใส่จีรอคือเก่าสูตรแม่น้องมินนี่ กันสิใส่กบใส่ปลากับพี่น้องเอ้ยต้มบ่ทันเนาะป้าเผื่อมันสิสุก
จะใส่หอยน้ำ
เพราะว่ากบมันต้องต้มใช้เวลาเฮิงเผื่อมันสิเปื่อย มันบ่เปื่อยก็บ่กล้ากินแข็งคอ
อ้าว
ลงที่
งามบ่พอ
ขอสิไข่ ใส่ลายมันสุกน้ำเถา
อ๋อ
อืม สุกในหัวสิไข่ หัวสิไข่แบบอบอวบน้ำนะเป็นยังกระสุม
นี่ครับมา
ตำมะฮุงก็ต้องใส่มะขามอ่อนได้ลายบ่ เราก็ไม่ใส่ซอสหน่วย
ก็เลยบ่ถึงใจ
ก็เลยบ่ถือใจ
บาดนี้แม่ลงมาเป็นงาใส่ แต่มะขามกับอัน
ว่านก็ตำไปมันก็บ่มาว้าว
อืม
มื้อมีมีมีหยังมื้อแลงหวานมื้ออื้ออยู่บ่ สิมาสด
ที่จริงนะป้ามวยน่ะอยากมาสูตรวานนะพี่น้องไม่ได้อยากมาอย่าง <laughs> เฮานะคันกลางคืนน่ะบายพี่น้องมานำบ่ได้ คันบ่จำเป็นอันดี คันกลางเว้นน่ะมาได้อยู่
น้องดาอากาศไม่ปล่อยบ่
<laughs> น้องดากัดบ่ปล่อย กัดอยู่หั่นแหละ ปล่อยก็มันตื่นโลด
อืม
แหนอยู่เบิดคืนเออ
โง่
กลางคืนนะ ยามมื้อเช้าก็หาลูกเลิกก็ลูกน้ำหาลูกสวยก็ลูกน้ำ จิ้มหัวหอยพี่น้องเอ้ยเอ้าลงอีกแล้ว
เป็นทีมลงคูลายเลยติ
บ่หลายแล้ว อ้าจากไหนพี่น้องเอ้ย
บ่พอ
แม่น้องมินนี่บ่พอ บ่พอหัวชิไข่เพิ่นว่า
กินเหนียงแน่นอน
เอามาเป็นโกเลยพี่น้อง <laughs>
กินเหนียง
อืมมาขูดคุยมักเดือได้เนาะ
เออ ตำเมียงมักเดือ
มักเดือมักกะทิน
อืมว่ามาและอยาก
อืม กินกับมากระทินกันเลย
วางอันไปดำนาเจ้าเนาะไม่สมเห็ดเสร็จคอยป้าดโธ่ ไปไวมาซะ <laughs> กลับไปเลยกลับมาละคาน โปดโพ อะไรพี่น้องมอนี่ก็สมมาพาควรอะไรพี่น้องเอ้ยให้แม่น้องมินนี่หลับเท่า
ลาเลยพี่น้อง
ลาอะไรพี่น้องไปที่กลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
พอกันคลิปหน้ากับสบายดี